เมื่อวานนี้ทางจังหวัดนะ
เกาะเกร็ดอยู่กับน้ำเลย
อืม
นะครับ เราไปคุยกับท่านกำนันเกาะเกร็ดตำบลเกาะเกร็ดนะครับท่านกำนันเสกสรรสุขทองนะครับท่านกำนันครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่กำนันครับฝนน้ำขึ้นท่วมเกาะเกร็ดเนี่ยตั้งแต่วันไหนครับเนี่ย
น้ำท่วมเกาะเกร็ดนะครับก็ได้มาประมาณ สองสามอาทิตย์มาที่ผ่านมาเนี่ยนะร่วมเดือนแล้วล่ะตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ยแต่มันขึ้นยังขึ้นช่วงนั้นมันขึ้นน้อยครับ
กี่วันแล้วครับ ที่มันเข้า ขึ้น
อืม
แต่ตอนนี้รู้สึก
น้อย
ที่ขึ้นสูงสุดเมื่อคือเมื่อวานนี้สองเมตรสี่สิบสี่เซน
สองเมตรสี่สิบสี่เข้าไปท่วมพื้นที่เกาะเกาะเกร็ดเนี่ยเลยเหรอครับ
จาก พื้นที่นะครับก็จะมี ด้านหมู่หนึ่งหมู่หกหมู่เจ็ดนะครับที่จะได้ผลกระทบนิดนึง นะครับ
อืม
เกี่ยวกับน้ำเข้าพื้นที่ทางเดินแล้วก็ตามบ้านนะครับ
อืม
ครับ
ส่วน
เอ่อ
อีกอีกแถบหนึ่งก็ด้านเกษตรก็ได้รับความเสียหายค่อนข้างจะ
ครับ
ค่อนข้างเยอะครับ
ครับผมผมขอภาพพี่กอบพี่กำนันนิดหนึ่งเกาะเกร็ดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เรามี ตำบลเดียวใช่ไหมครับตำบลเกาะเกร็ดใช่ไหมครับ
ตำบลเดียวครับตำบลเกาะเกร็ดที่มีแม่น้ำล้อมรอบครับ
อ่าแม่น้ำล้อมรอบทีนี้พื้นที่มัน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 กี่ตารางกิโลเมตรอะครับ
พื้นที่มัน สองจุดสี่ ตารางกิโลเมตรนะครับ
สองจุดสี่ ตารางกิโลเมตรถ้าถ้านับพื้นที่นะ
ประมาณสองพัน สองพันหก ไร่
สองพัน
สองพันหกร้อยไร่
สองพันหกร้อยไร่สองพันหกร้อยไร่เนี่ยน้ำท่วมน้ำท่วมเต็มพื้นที่ไหมหรือว่าพื้นท่วมอยู่สักประมาณเท่าไหร่ตอนนี้
อ่า คือ น้ำท่วมเนี่ยถ้ามันท่วมมันท่วมเต็มพื้นที่อยู่แล้วมันเข้ามันท่วมเข้าทุกด้านนะครับแต่ที่บางส่วนที่ยังอ่า
เข้าทุกด้าน
บ้านบ้านที่บางส่วนที่เขาสูงก็ยังมี อ่าสวนที่ยังสามารถที่จะรับน้ำได้ก็ยังมีบางส่วน นะครับแต่น้ำมันมันเต็มพื้นที่อยู่แล้วปกติอยู่แล้ว
ครับ เพราะฉะนั้นการสัญจรก็ต้องยังไงท่านนะใช้เรือใช้สะพานไม้
อ่า ใช่ครับ สะพานไม้ครับตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ ก็ได้รับความ อนุเคราะห์ทางชาวบ้านเนี่ยประสานกับทางอบตนะครับเรื่องสะพานไม้ก็มีเจ้าหน้าที่ของอบตเนี่ยก็ไปทำ ไปทำสะพานไม้ให้แก่ชาวบ้าน นะครับ
ครับ
จุดที่ล่อแหลมที่สุดคือลึกที่สุดเนี่ยก็จะชาวบ้านจะมาทำเรื่องมาทำเรื่องที่อบตนะครับมาเพื่อมาขอไม้เพื่อไปทำ
ครับ เอ่อสองพันหกร้อยไร่ทั้งเกาะเนี่ย มีกี่กี่หมู่บ้านนะครับท่าน
ครับ เจ็ดหมู่บ้านครับ
เจ็ดหมู่บ้านกี่กี่ครอบครัว
อ่าถ้าเบ็ดเสร็จแล้วรวมแล้วมาอยู่ประมาณพันห้าหนึ่งพันห้าร้อยครอบครัว
กี่คนนะครับท่านครับ ประมาณคน
ก็ประชากรถ้าอยู่ในตามทะเบียนราษฎร์จริงๆอ่ะห้าพันแปดร้อย
ห้าพันแปดร้อยคน
ครับ
อืม ซึ่ง ก็ไอ้ที่บอกเป็นพื้นที่การเกษตรนี่เขาเขาทำอะไรครับพี่กำนันครับ
ก็ ตั้งแต่ปีอ่าห้าสี่มานะครับก็สวนทุเรียนนี่จมไปประมาณสองร้อยกับหนึ่งไร่ สวนทุเรียนนะเมื่อปี
สวนทุเรียน
อืม
ครับ
ห้าสี่
ค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็มาปลูก
ครับ
พวกอ่า พืชล้มลุกอ่าเช่นกล้วยพวกผัก ทั่วไปครับเก็บขายได้เก็บขายได้เลย นะครับ เพราะบางส่วนบางสวนเนี่ยอ่าอย่าง สวนทุเรียนยกตัวอย่างทุเรียนตอนนี้เหลือที่ของที่ว่าที่รอดรอดมานี่
รอบคราวที่แล้ว
ของท่านนายก อดีตนายกนะครับอดีตนายกสมชายนะครับอ่าสวนทุเรียนก็ยังมีอยู่
ครับ
อ่าเพราะน้ำ น้ำตอนนี้น้ำก็ก็มีเขื่อนมีอะไรก็ยังป้องกันได้อยู่ ก็เหลือยังสวนเดียวที่ที่สามารถที่ออก
อืม
ผลผลิตมาแล้วครับสองสามปีมาเนี้ย
อืมอืมก็ยังมีเหลืออยู่บ้างหลังจากที่โดนน้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่
อ่าส่วนชาวเกษตร ใช่ครับส่วนเกษตรนี่ก็ต้องปลูกเนี่ยแหละพืชล้มลุกทั่วไปพวกผักพวกถั่วผักทุกอย่างพริกอะไรเงี้ยก็เก็บขายเลยพอน้ำจมมาปุ๊บก็จบเดี๋ยวพอน้ำลดเข้าก็ ปลูกเหมือนเดิมจะได้ไม่ต้องเหนื่อย เพราะถ้าไปปลูกพวกทุเรียนพวกอะไรเนี่ยมันมันไม่ได้แล้วเพราะที่เกาะเกร็ด
เออถ้า น้ำท่วมจมน้ำตาย
ใช่
นี่เวลา
อีกตาย
ค่ะ
น้ำท่วมใช่ครับ
อีกปั๊บ อ่ามันเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวท่วมเดี๋ยวแล้งเดี๋ยวท่วมเดี๋ยวแล้งพอได้ผลผลิตเอาน้ำท่วมตายแล้วก็มาเริ่มปลูกใหม่ก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมงั้นเอาพืช
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ล้มลุกเลยอืม
ใช่ครับ
ง่ายกว่าเนาะ
<laughs>
เพราะงั้นก็มีเกษตรอยู่บางส่วนนะครับแล้วก็
อืม
ครับ
การเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเรื่องของเป็นพื้นที่การท่องเที่ยวเรื่องการค้าขายตลงตลาดอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับที่เขาทำมากินกันอยู่
ก็ ช่วงนี้จะจะมัน มาไม่ได้เลย นะครับ
ครับ
เพราะที่ร้านค้าที่เขาเคยขายเนี่ยเสาร์อาทิตย์หรือคัตฤกษ์เนี่ยมันต้องปิดก่อนเพราะช่วงด้านนี้มันจะอยู่ด้านหมู่หนึ่งหมู่หกเจ็ดที่เป็นเรื่องการค้าขาย
ครับ
ที่ให้นักท่องเที่ยวเดินนะครับท่องเที่ยวเนี่ยถ้าตอนนี้ต้องปิดหมดเลยเพราะ
ครับ
เดี๋ยวเนี่ยช่วงเนี้ยเดี๋ยวน้ำกำลังจะเนี่ยเริ่มขึ้นเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วล่ะ
อืมครับ
น้ำเริ่มกำลังเริ่มขึ้น
ถ้าพี่กำนันดูดูทิศทางของน้ำเนี่ยแทนที่น้ำมันจะลงออกไปน้ำปากแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
น้ำมันมันมันย้อนขึ้นมาไหมครับหรือยังไงครับหรือมันไหลไปช้า
ใช่ครับ น้ำเนี่ย น้ำเนี่ย มันมันจะย้อนขึ้นขึ้นลงเวลามันย้อนขึ้นมันก็เหมือนลงแต่ย้อนลงมันมันเหมือนขึ้นเพราะมันน้ำมันผวนไงครับเพราะมันมันรอบเกาะเกร็ดอะครับ
ๆครับ อืม อืมอืมใช่ใช่ใช่รอบเกาะซึ่งน้ำเข้าทุกทิศทุกทางอย่างที่พี่กำนันว่าอาจจะมีเหลือพื้นที่อยู่บางพื้นที่ที่อาจจะสูงนิดนึงที่ยังไม่ท่วมแต่ว่าส่วนใหญ่นั้นน้ำเข้าหมดแล้ว
<laughs> อ่าเข้าทุกทิศเลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
วัดวารามพี่น้องประชาชนร้านค้าก็หลังที่เราเห็นตามคลิปตามภาพเนี้ยนี่ต้องขอบคุณภาพทางมติชนเขาด้วยนะครับให้เห็นนะ
ใช่ครับใช่ครับ แต่ดีไปอย่างนะครับอ่าที่ขึ้นแล้วลง
ครับ
นะครับ
ครับ
ขึ้นแล้วลง เมื่อเช้าที่ผม
คำว่าขึ้นแล้วลงหมายความว่ามันมันวันต่อวันไหมพี่กำนันมันขึ้นวันแบบวันเดี๋ยวขึ้นช่วงนี้อ่าท่วมแล้วก็พอลงปั๊บแห้งอย่างนั้นไหมหรือยังไง
ไปทาง ก็ลงอย่างอย่างขึ้นอย่างขึ้นไปเนี่ยประมาณช่วงประมาณตีตีสี่ผมมาดูเนี่ย ระดับเนี่ยมันลงไปประมาณ
ครับ
เก้าสิบเซนเลยนะถ้าถ้าลงจากระดับวัดที่ประมาณเก้าสิบเซนนะครับก็โอเคทางหมู่หกหมู่เจ็ดยังเดินได้อยู่รถยังสัญจรได้อยู่เมื่อเช้าผมก็วิ่งรอบเกาะมาก็รถยังสามารถยังไปได้อยู่เนี่ยแต่ณตอนนี้น้ำจะเริ่มขึ้นละเริ่มละ
เวลาลง ครับ อืมทีนี้พอขึ้นมันขึ้นมาสูงสุดที่เท่าไหร่สองไปสี่สิบสี่นะครับ
อ่า สองเมตรสี่สี่ครับเมื่อวานเดี๋ยวยังจะดูวันนี้อยู่เหมือนกันว่าจะสูงสุดเท่าไหร่เมื่อกี้ที่ดูว่ารายงานมาอยู่ตอนนี้เมตรเก้าสิบสี่เมตรเก้าห้าแล้ว
เมตรเก้าสี่เก้าห้าอ่าอันนี้ขึ้นอยู่กับตามสภาพน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหมครับ
และ ณตอนนี้นะครับ อ่า ใช่ครับใช่ครับ
อืมซึ่งลงขนาดไหนก็ไม่แห้งไม่แห้ง เพียงแต่ว่าอ่าอ่าอ่าไม่แห้งสูงสุดส
ไม่แห้งครับไม่แห้ง ครับไม่แห้ง แต่ถือว่ายังยังดี
สถิติปีนี้สองเมตรสี่สิบสี่ ครับ
อ่า
ยังดีพอได้สัญจรได้พอได้เดินได้สะพานไม้ได้พอกันข้ามกันไปได้
ใช่ครับพอพอขึ้นแล้วมันลงไง เนี่ยดีตอนนี้ครับ
อ่าขึ้นแล้วลงมันจะเป็นอย่างนี้ทุกวันไหมเวลาไหนขึ้นเวลาไหนลงเนี่ยครับ
อืม เนี่ย ช่วงเนี้ยช่วงนี้เป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับเป็นอย่างนี้ทุกวัน
ตอนนี้ลงครับ
เดี๋ยวช่วงเนี้ยจะประอืดอืดเนี่ยประอืดอยู่ประมาณ ช่วงพอทรงตัวนี่อยู่ประมาณสิบ สิบโมงสิบเอ็ดโมงกว่าๆเนี่ย จะอืดละจะทรงตัวแล้ว
อืม ครับ
พอทรงตัวแล้วจะเริ่มลง
ครับ พี่กำนันเป็นคน
ลงยาวไปนั่นนะ แล้ว
พี่กำนันเป็นคนเกาะเกร็ดโดยกำเนิดไหม
ครับ ใช่ครับ
อยู่กับน้ำแบบนี้มาตลอดชีวิตในทางนั้นนะ
อยู่กันมาห้าสิบห้าห้าหกจะห้าหกปีแล้ว
เออ
อืม
ก็ต้องสลับอยู่กันอย่างนี้ใช่ไหมชาวบ้านเขาจะเรียกว่าชาวบ้านทำใจได้แล้วหรือหรือว่ามันต้องทำอะไรไหมเออแล้ว
ใช่ ใช่ครับ คือ ชาวบ้านเนี่ยเขาเขาไม่เคยตกใจนะ
ค่ะ
ครับ
มันไม่เหมือนอย่างต่างจังหวัดมันมาน้ำมันพรวดพราดถูกไหมครับ แต่
ครับ
อืม
ที่ของเกาะเกร็ดเนี่ยมันขึ้นไงมันขึ้นทีหน่อยหน่อยเขาจะรู้ตัวเขาแล้วเอ้ยน้ำมาแล้วอะไรเขาจะรู้แล้วเขาว่าหนุนข้าวของอะไรเขาเขาเตรียมเตรียมตัวเขาพร้อมอ่ะเขาพวกนี้ก็จะเตรียมตัวของเขาไว้นะครับ
ยกของยกของเออ อืม ครับ
คือเขาไม่ตระหนกไม่ต้องอะไรปีห้าสี่ไม่มีถอย คือก็อยู่เฝ้าบ้านปกติขนาดปีห้าสี่นะครับ
ครับ คือวิถี
ถ้าปีห้าสี่นี่ ที่ผมยืนเนี่ยที่ยืนคุยอยู่เนี่ยก็ประมาณเอวผม
ตอนนี้ครับ
แต่นี้ยังไม่ถึงนะ
ยังไม่ถึงยังน้อยกว่า
อืม
ครับแต่ชาวบ้านเขาไม่เคยแบบตระหนกว่าโอ้โห
ค่ะ
กลัวอะไรแบบ เขาก็อยู่บ้านเขาปกติอยู่กันแบบน้ำท่วมมาสี่เดือนเต็ม
เออ
อืม
ครับ เออนี่จะมันอยู่ไปถึงกี่เดือนกี่เดือนนะพี่จากจุดเริ่มต้นนี้เดือนกว่าแล้วใช่ไหมไปถึงจะน้ำสภาพเนี้จะจะ
อืมอ่าใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ปกติจะแห้งเนี่ยไปเดือนไหนจะแห้งอะครับแห้งปกติ
ใช่ ก็ ถ้า เห็นที่ว่าดูข่าวดูอะไรเนี่ยนะครับ ว่าว่าถ้าพายุลูกนี้ไม่เข้าก็ยังจะน่าจะเริ่มสถานการณ์เนี่ยน่าจะเริ่มจะลดละคิดว่านะน่าจะถ้าไม่มีพายุเข้ามาอาจจะเริ่มลดลดไปทีละหน่อยละหน่อยก็
อืม
แห้งไปเองอ่ะเดี๋ยวรอก็รอกระทงก็เดือนหน้าเนี่ยใช่ไหมครับ
เออครับ
ก็อาจจะน้ำ น้ำอาจจะเยอะหน่อย
ครับ เออ
มันขึ้นสองน้ำด้วยนะครับ
มีอะไรที่จะ
อืม
สองสองน้ำคือหนึ่ง
หนึ่งเวลาลงไปปุ๊บเนี่ย ลงไปประมาณสัก สามสิบสี่สิบเซนเนี่ยแล้วจะอืดขึ้นมา เมื่อคืนรู้สึกจะสูงสุด อ่า สองเมตรสามสิบ
ครับ
เมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็ลงยาวลงยาวไปหมายถึงว่าลงยาวไปอีกมาที่ประมาณตีสี่นะที่ผมดูอยู่นะก็ลงไปอีกประมาณ
ครับ ครับ
หลังจากที่ลงไปแล้วเนี่ยก็อีกประมาณแปดสิบเก้าสิบเซน
อืม ต้องมีเวรยามไหมพี่กำนันเออต้องมีเวรยามคอยดูแลไหมคอยแจ้งเตือนชาวบ้านไหมหรือยังไง หรือว่ารู้จังหวะกันอยู่แล้วน้ำขึ้นน้ำลงรู้กันอยู่แล้ว
คือตรงนี้จะมี จะรู้กันครับอ่าเพราะ
อ่า
ผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่เนี่ยเพราะที่ผมจะเอ่อ
ครับ
ผมจะประสานกันไว้อยู่แล้วไงก็มีอะไรก็ทุกหมู่ก็จะดูแลของหมู่ใครหมู่มันและชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านก็รู้ตัวอยู่แล้วก็เหมือนพวกผมเนี่ยเขาก็รู้
ครับ ครับ
เขาจะรู้ตัวบ้านเขาอยู่แล้วเขาต้องดูแลบ้านเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับเขารู้ตัวเขาอยู่แล้ว
อืม เป็นวิถีชีวิตของ
เพราะเขาอยู่แบบนี้มานานกันแล้วไงอยู่จน
ครับ
ค่ะ
อยู่จนชินอยู่จนแบบว่า อยู่แบบว่าเป็นเหมือนธรรมชาติไปแล้วอ่ะ
เออ
เราบอกว่าถ้าน้ำไม่ใช่ไม่ท่วมเกาะเกร็ดเนี่ย
ค่ะ
คือไม่ใช่เกาะเกร็ด
เออใช่ไหมเพราะความเป็นเกาะนะความเป็นเกาะแล้วก็มันมัน
อืม
ใช่
มีอิทธิพลของน้ำขึ้นน้ำลงมีมีท่วมมีแห้งมีท่วมมีแห้งสลับกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับมันจะมันจะอ่า มากน้อยเท่านั้นเองแต่ก็ห่างมาเป็นสิบปีนะครับผมจำได้อยู่ตั้งตั้งแต่ปีห้าสี่มาเนี่ยแล้วเนี่ยมาหกสี่
อืม
แต่ก่อนมันแค่หนึ่งหกสองแปดสามแปดอะไรมาสี่เก้าอะไรเงี้ยมันก็ไล่ๆกันมามันก็ห่างแต่ปีนี้ที่ที่ห่างก็คือจากปีห้าสี่มาก็มาหกสี่เนี่ยครับ
อ่าเป็นสิบปี ครับ ครับ ซึ่งสภาพบ้านเรือนก็ยกสูงอยู่แล้ว
อ่าบางบางบางส่วนนะครับบางส่วนที่ว่าเขาสูงอยู่แล้วแต่บางส่วนที่เขาต่ำพอพ้นจากปีห้าสี่เนี่ยเขายกสูงเลยบางบ้านเขายกสูง
อืม ครับ
นะครับแต่ช่วงด้านระหว่างวัดปรมัย วัดไผ่ล้อมวัดตะคงช่วงนู้นน่ะนะครับ
ครับ
มัน มัน เขาติดกับพื้นอยู่แล้ว
ครับ
นั่นคือจะผลกระทบผลกระทบก็คือมาต้องต้องมาตรงนั้นก่อน เพราะอ่าเป็นอ่าเป็นทางเดินเป็นตรงช่วงนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะเขาจะปลูกกับพื้น
อืม ครับ
พื้นถนนตามถนนที่เราอ่าที่เราเดินอ่ะนั่นมันจะต่ำอย่างนั้น
พี่กำนัน พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเป็นตลาดน้ำไปแล้วไหมเป็นเป็นเมืองน้ำไปเลยไหมในสามเดือนสี่เดือนช่วงหน้าน้ำเนี่ยฮะ
อ่า <laughs> เป็นวิกฤตเลย
เออ
ใช่ค่ะ
เออแล้วคนก็อยากจะไปตอนนี้เหมือนกันนะพายเรือไปทั้งเกาะเลย
อืม ค่ะ
อ๋อ
บาง
นะ
ก็ได้
คนบอกว่าเป็น
วนเวียนเออ
ครับอ่า
ตลาดน้ำ
ได้มาลุย
เออ
ไปเลยเนาะ
น้ำเดินลุยน้ำกัน
ใช่ไหมอาจจะมีวิถีชีวิตอีกอย่างหนึ่งบางทีอาจจะต้องเปลี่ยนพลิก
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
วิกฤตไปเลยใช่ไหมอย่างน้อยปีหนึ่งสามเดือนได้ใช่ไหมครับที่อยู่กับน้ำอย่างเงี้ยน้ำ
อืม
เออประมาณนั้นนะครับ
จังหวัดน้ำขึ้นน้ำลง
เนี่ย คิดว่าแม่น่า
อืม
ประมาณกันยาเนี่ยครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยปีกาปีกาเนี่ยคิดว่า
ครับ
ค่ะ
ไม่ไม่เกินหน้ากลางเดือน
อ่า เอาละครับพี่กำนันครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะได้ประสานกันนะครับหรือต้องการความช่วยเหลือใดๆนะครับ
อ๋อ ครับ
ขอบพระคุณนะครับพี่กำนันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ